นี่จ้ะมอเตอร์ปั่นน้ำที่น้องมื้อนี้เนาะเขาสิเอานี่ใส่จ้ะหรือว่าเพื่อนๆนะจ้ะมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะจ้ะนี่ปัดน้ำหน้ารถนะจ้ะหนักๆเด้อจ้ะพี่น้องนี่อันนี้มันเป็นมอเตอร์ปัดน้ำฝนมาจากพี่น้องเขาจะเอาใส่รถจ้ะเพราะว่าเขาสั่ง มันอันอันนี้มันมาแล้วจ้ะนี่อันนี้มาแล้วเขาจะเอาใส่รถนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะจ๊ะจะใส่ง่ายใส่ยากกับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยมันใส่มันเป็นง่ายๆแล้วจ้ะแต่ละอย่างนี่ทีมันมีนิดเดียวนึงจ้ะพี่น้องแต่ว่ากับพี่น้องก็สิได้เห็นภาพไกลคือเก่าเนาะจ้ะอันนี้จ้ะที่อันเฮาถามมามื้อนี้จ้ะเฮาไปเอามาเฮาก็จะเอาใส่เลยนะจ๊ะมัน
Otetaan vähän. Saako tämän tähän tämän kumipaikka? This copy, this rubber.
ก็ปีเด็กก็ go in anyway
Katsotaan vain näin tuo.
อืม Dit tämä tulee tänään.
Hmm?
Dit tämä tulee tänään.
Joo.
Avata mitä tämä on.
That's another rubber for this, this place.
Ah.
I think.
Ei ole sama nänä.
Joo.
อันนี้เบิ่งเด้อพี่น้องมันบ่คือกันเลยจ้ะนี่เสียงงงนะจ้ะนี่สิเอามาใส่ในนี่เนาะ
Sen täytyy olla siinä. Have rasvaa, että cannot pull, pull down with hand. Ja sitten tämän pitää, this one have to be only, only like that.
But did not rubber, this one rubber.
Kyllä, minä tiedän. They say this, they don't have original style, but they say this can, can use. But this only foam, what do putki, pipe something. They cut, sell
Yeah.
one, one piece, maybe five euro. They sell this only already like uh, maybe ten euro or something.
They already win for one sale one piece.
Kyllä.
<laughs> Oh my god.
Joo.
<laughs> เป็นสิบยูโรพุ่นเด้อพี่น้องนี่เห็นว่าก็ได้โฟมธรรมดานี่ละจ้ะ
No.
<coughs> มอเตอรี่ที่ปัดน้ำฝนนะจ๊ะที่เฮาซื้อมาตั้งห้าร้อยยูโรนะจ๊ะพี่น้องแล้วทีนี้เฮาเอาใส่มันบ่มันบ่ทำงานจ้ะเฮาสิเอาไปเปลี่ยนจ้ะเฮาโทรไปหาคนที่เขาซ่อมแล้วที่เฮาซื้อมาเขาบอกว่าเอาไปเปลี่ยนกับเขาได้จ้ะเพราะว่ามันมันบ่ทำงานเลยจ้ะพี่น้องเฮาก็สิมาถอดออกนะจ๊ะมื้อนี้เอาใส่ก็ยากยากเด้พี่น้องเอ้ยตอนเอาใส่นั่นห่วย สองสาม ชั่วโมงพุ่นเด้อกว่าสิเอาใส่ได้มันบ่มีหม่องจ้ะส่องสิเอามือเขาก็ยังบ่สิมีเลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละมันยากตรงนี้ล่ะจ้ะ อันอีพ่อเพิ่นบอกว่าบ่มีบ่ได้อยากสิถอดออกเลยเพิ่นว่าถอดออกถอดเข้าดูๆทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้องที่เฮาเฮ็ดรถนี่มันเป็นรถเก่าคักๆจ้ะเวลาเฮาเอาใส่ปุ๊บนี่ มันก็ต้องสิมีการถอดแต่ละชิ้นนี่สิเป็นเทื่อหนึ่งหรือว่าสองเทื่อนะจ๊ะพี่น้องกว่ามันสิเฮ็ดได้นะจ๊ะนี่จ้ะเบิ่งเด้อจ้ะเด้อนี่ นี่คืออีพ่อเพิ่นเอาออกเพิ่นเฮ็ดของเพิ่นนี่จ้ะรถนี่ ทุกอย่างนี่สิเฮ็ดใหม่เบิดจ้ะสิบ่มีหยังจ้ะนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดไปตามที่อักษรที่เพิ่นเบิ่งแหละแต่ว่าเฮาก็เบิ่งบ่เป็นดอกเนาะจ้ะแต่ว่าอีพ่อเพิ่นเบิ่งเป็นจ้ะพี่น้องนี่เบิ่งนะจ้ะพี่น้องมันยากมันซ่าบ่เอาเข้าก็ยากครับเอาออกก็ยากคือเก่า
Noin.
นี่จ้ะพี่น้องนี่ มันบ่ทำงานจ้ะเฮาสิเอาไปเปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะเอาไปเปลี่ยนจ้ะเขาบอกว่าเขาซ่อมมาดีแล้ว เขาขายให้เฮาห้าร้อยจ้ะห้าร้อยยูโรเนาะมันบ่มันบ่ทำงานเฮาเอาไปเปลี่ยนจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้ะพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆนะจ๊ะนี่จ้ะเมื่อวานนี่ที่เฮาถอดออกเนาะจ้ะเนาะอันเป็นมอเตอรี่ปัดน้ำปัดน้ำข้างหน้ารถนะจ๊ะนี่ เอาไปเปลี่ยนมาอันใหม่นะจ๊ะพี่น้อง เอามาก็ต้องมาเปิดออกอีกจ้ะเพราะว่าน็อตมันขาดนะจ๊ะสองเทื่อละจ้ะนี่พี่น้องเขาเฮ็ดเหรอทีนี้เอามาเอามาถึงบ้านเอามาเปิดเบิ่งน็อตมันขาดจ้ะอีพ่อก็เลยต้องไขออก เอาน็อตออกจ้ะเฮ็ดใหม่คือเก่าจ้ะพี่น้องห้าร้อยด้วยจ้ะนี่ค่าเฮ็ด
If you can have that, that's already good, but problem is you can have, but you have to repair yourself anyway.
Yeah, that's why I need to talk about
Yeah.
this expensive, but like a very hard for have and not too good too. อันนี้เป็นของติดมานำรถแล้วจ้ะพี่น้อง ของรถของคันนี้ละจ้ะพอนี้เฮาคิดว่า อันนี้มันมันเสียแล้วมันใส่บ่ได้เนาะจ้ะเฮาก็เอาไปขายให้กับคนที่เขาซ่อมเครื่องใหม่เขาก็เอาเครื่องนี้ไปแล้วเขาก็ขายเครื่องที่เขาซ่อมให้เฮาห้าร้อยก็ที่นี่เฮาเอามาใส่แล้วมันบ่มันบ่ทำงานจ้ะเฮาก็เลยต้องเอาไปเปลี่ยนใหม่ เอากลับมานี่เป็นของเก่าของรถจ้ะแต่ว่านี่น็อตมันก็ขาดนะจ๊ะเฮาก็เลยต้องอีพ่อก็เปิดออก เปลี่ยนน็อตจ้ะมันขาดสองตัวเอาออกยากขนาดเด้อพี่น้อง
If I don't yesterday listen that have something inside here that
Maybe game over again.
yeah, maybe this can broken kyllä.
Block.
Yes.
อืมเราก็จะใส่กลับคืนนะจ๊ะพี่น้อง
Rasvaa sinne. No tuolla uusi rasva. If they turn, they go together there.
อืม อืม
Not need to do more than that.
เดี๋ยวจะมาละ
No.
อุ้ย You want I clean out little bit ไหมนี่ ว่าหันแต่ลุกสิ
Clean out what?
dirty สมัยแต่ Let's say wait second minute นี่นี่นี่ you see here.
Joo.
I think this the metal. Why?
Huh?
Huh? Yeah, take them in, but this better have can.
No, I don't take coming if you don't use.
I think so that is okay. นี่จ้ะพี่น้องสนิมขึ้นเกลอะแล้วนี่นะจ๊ะนี่อันนี้ Oy Sau Ubon ก็สิต้องไปล้างมันได้จ้ะนี่สิไปลองถูออกเบิ่งนะจ๊ะมันสิออกบ่นี่ถึงข้างนอกข้างในจ้ะสนิมมันขึ้นนะจ๊ะอันเก่าจ้ะเก่ามันจะเบิ่งให้เบิ่งไกลๆจ้ะ
Noin. Sitten vaan laitetaan uudestaan se kiinni. Close again. Lucky we have screw. Not need to wait anymore.
อืม
Hmm?
ก็ละตอนนี้เขาก็สินำไปเบิ่งจ้ะอีพ่อเพิ่นจะเอาใส่รถนั่นนะจ๊ะ
If they working, they working. If they don't work, then have to take out again.
นี่เป็นครั้งที่สองนะจ๊ะพี่น้องที่เฮาสิเอาใส่กลับในรถจ้ะครั้งแรกเอาใส่มันบ่มันบ่ทำงานจ้ะก็ต้องถอดออกเอาไปเปลี่ยนนี่เป็นอันอันอันนี้เป็นอันเก่าของรถจ้ะที่เฮาขายให้เขาไปแล้ว แต่ว่าผู้เพิ่นซ่อมนั่นเพิ่นก็ขายอันที่เฮาเอามาใส่รถครั้งแรกนะจ๊ะเฮาเอาไปคืนเพิ่นเฮาก็เอาตัวนี้กลับมาจ้ะมาเปลี่ยนลองเบิ่งว่ามันนี้สิเป็นจังไดเนาะจ้ะใส่ยากคักขนาดเด้อพี่น้อง
This have to do in a hole there.
Far, far.
This have to do, do in behind there. Täältä. Täällä on vielä yksi. One more. Almost there. Noin. Go do screw now. Now I can try to do here. I, I don't see washer where they be. Take screwdriver and close them. It's not easy to carry here.
Turn out little bit.
Me. Ah. They cannot do like that. I have to do alone. That's not there.
Need not.
That's not there. I, I have to do like I do I do last time. I have to take our hand. You cannot help me now with that.
Because not straight now. Now straight. ครั้งนี้บ่ค่อยยากปานใดพี่น้องเพราะว่าครั้งที่แรกมันยากยากจ้ะครั้งนี้โอเคอยู่จ้ะ
No.
Have COVID or what?
I don't need COVID.
I'm talking about you coughing.
Cold.
Aha. Sen takia yskittää. Joo.
Kyllä.
Noin. They come back to this car now, this piece.
No. Yeah, that's good. Hyvä, ihana, hieno, iloinen now.
Joo.
Now we go to where, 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 where?
Um, inside tank.
Oh, you you mean this small tank, this for this one? Small box.
Yes. Yeah.
Oh, okay, selvä. Then mitä kai sinne also odottanut?
No.
So now go do that inside too. No need to.
Maybe can, maybe they can come in here in the last place also.
Mm.
Have a look.
Mitä pieni tämä?
This one.
Joo, niin tämä take out from that up.
I, I think this, I think this have to go in the engine. Have to have air from here somewhere.
Joo. อืม ถ้าแม่นเอาที่ปัดน้ำฝนใส่นะจ๊ะพี่น้องข้างนี้ในห้องเครื่องนี่ก็สิยังบ่หลายจ้ะก็สิยังอ่าเดินเดินสายไฟมาหน้ารถนะจ๊ะอ่าหน้ารถนี่จ้ะแล้วก็สิเป็นอันว่าก็สิบ่หลายในช่วงนี้หม่องที่เฮ็ดนะจ๊ะก็สิไปเฮ็ดทั้งในรถนะจ๊ะตอนนี้
You
แต่ว่าม่วนนี่ต้องเดินให้มันแล้วก่อนจ้ะสายไฟหน้ารถแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนี่จ้ะ
I'm not sure this, this, this one for, for here or for antenna. That I'm not sure. But this one, uh,
Did you mean enough already for Kodare?
yeah, this, this already. This, this, this ground cable coming here.
But
So they don't need to have more than that. This already have too much here. So you don't need to come to look here. It's not help anything.
if I see how where that go, of course I can do that too.
No.
If I see you do, now you say you careful, but you not careful.
You bring that right down. It's better.
And you go long, long way. I can do for you.
Not don't do for me there. That's you don't know where that have to go.
Nina, I see that. You see, but you do not careful. What you look your hand? What happened to your hand?
My hand don't have problem to come out. They not go like that. They have to go.
Yeah, you can turn from down, eh? But they are there already.
Tämä kuuluu sitten tänne. Sitten then can start to look here why they have to be here. Okay, I don't lock them more than that here yet because I have to look first something.
No, okay.